สบายดีล่ะเออสบายดีไปก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วโอ้ยสลบแล้วบัดนี้เอ้ยเจ็ดตัวมาเฉยเลยเนี่ยนี่เด้กพี่น้องเลยนี่ยเนาะนี่นะเต็มอยู่พี่น้องเอ้ยโอ้มาน้อยข้ามาน้อยนี่มาเกาะรดนี่ก่อนเนาะเพิ่นเพิ่นอันว่าไหวหน่อยจักต้นน่อเพิ่นอเพิ่นป้าสิบหกเดี๋ยวมาสิบก่อนโดยที่พ่อดาวสิบห้โดย ไออยู่น้ำมรมลานบันได้นเนาะเป็นนมำพมใส่ลูกหลานจะิงะเสร็จเช่น n h a นกบุกันเนาะ <laughs> บนนันไาสิช่างกาตัดไหนเถอะเดี๋ยวี่ดีขาตากันมันเ h a สบ,บายดีสบ,บายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนเบิร์สมองสุบอนพี่น้องไอเนาะโดยนะัำธา,ารมอสมมมาพบมาพอ่อกับช่องมาเทมานี่พี่น้อย กรสิขาลมหาทางน้องสโมลแล้วก็น้องหลอดอีกคือเก้าพี่น,นอ้อยเนาะอ่านี่แหละพี่น้อยเปิดผ้ามา่งกินผ้ากันกวดเดินเซลเซลยู่อันยักแมงยังพี่น้อยฝนตุกนักพี่น้อยเนาะสงสัยเสียน้ำไมพี่น้อยด้วยกรกสิขาลมหาพี่น,นกซื้อขนมมาฝากพี่น้ำอืมเดี๋ยพี่น้อยเดี๋ยวไปเที่ยวชิมนี่ก่อน,อโ,นโอ้โหเนาะออกมาจากบ้านลุงหน้อยพี่น้อยกระสิขาลมหาพี่เลย เวก็มาหาเพื่อนคนลสันเพราะว่าไม่ได้ลงมากอะลายมือยูพี่น้อยลายกบลายเลยเนาะดมือกบ่าลายมันเลยนี่สองมือหละโดยทำงวงทำชมอเลยเนาะหาปหาเพื่อนก่อกอ้น้องเคน,อน,อนไอ<ะ>ขยันคันแขงลีพี่น้อยเนาะ กวดเดินจะเซลล์อันนี้อ่าสบายดีรถตู้โดยสะบูน้องหลอดสบายดีล่ะเอออ่าสบายดีป่าก่อนแล้วก่อนแล้วก่อนแล้วโอ้ยสลบแล้วบันนี้เ็ปามาเถิดได้หนี่ได้พี่น้องได้เหนี่เนาะเต็มอยู่พี่น้องเลยโอ้มาหน้อยพ่อมาน้อยนี่ยมาก่อนรถเดี่กันเนาะ อ้าวโตอืมอันนี้ขนมเนี่ยเอ้าโดยถ้ากันกวดเดินบ่เออฝนตกนักที่เมื่อคืนนี่ตีเออเป็นได้เมื่อคืนนี่รักแห้งบ่ลมอ่ะหัวป๋าโตเออมันท่าเขาที่มออืด้วยบ่มีห้องนอนบ้านนี่ แฮงขนาดวันน wow. oh okay. ั่เมื่อคืนนี่เนาะเมื่อเ้านี่นะเนาะเอออยู่บ้านบอกนี้ไดอยู่บ้านนะโต๊ะกระยเนึงอยู่ที่นี่นี่พี่น่อยอ่านขเนะอองดยโอ้ขยันริมาหนิเนาะกวดเดินพี่หน้อยใหมใหม่ต่มาด้วยใหมมมันรนกเคงบ่หน่ มเม่คมนอ้องพ่นนั่นและม่ตู้ยังบมฮ่งก,กมนตู้เอพิ่นก็ยังบมฮูกกมมม้งกันทำไมกบเข่งกุ๊กเงีงพักกยังบมฮู้วันนั้นเเคยเหนกก็นเนาะเพลกบเข่งหมักตอนต้นที่เขากินหมากนําบัน,นะเมนบอ,นบอเออใส่พักมีจะหดเลยไม่หดฝนตกตอ,อ<น> <c oughs> ป้ามีงาเสาเนี่มาใหม่บ่ป้ามาหมดได้หนิวันนี้เอออ่าไอเตียงบ่มาหนิพอเพิ่มบ่อเออเออใช่เสากับบล็อกเสากับบล็อกอือเสาหน้าชิมหายเนาะสิบต้นนี่แหละสิบต้นสิบต้นเออยังจะมาอีก อืมโอ้บล็อกก็มีนี่นีพี่ปาโธจะบล็อกกับพี่น้อยบล็อกได้สักก้อนบล็อกนับอยู่บอ่อกคือบ่านับเบิ้งพากันนับเบิ้งร <c oughs> ้อยสิบสามก้อนไอแปดร้อยสิบสามก้อนโอ้โธ่พี่น้อยคาริบล็อกอยู่พี่เนาะเคงคักพี่น้อย,อ,อ,ยอยู่บ้านบทีเทศบริเคงนนี่นด้นี่เนียนนะคารินนี้อ,อืม ิได้เฮือนงามแล้วบัดนี้เนาะดีใจบ่เออเอาส่งแบบไดแบบปลาเออปูปลา่ป่อโมเด์นี่บอละเออนักเป็นงีงใสประตูเลยพี่น้อยเนาะเรียกว่าบอเออใช่ใ่เพิ่นไปใช่คือมีสม้อยใช่คือเพื่อนบ่เจ้ากไปยบอมา่อานี่ไปได้กินยังไงคะ ขวยนะขวยบขวขวนสิเออขวนสิล้วก็ไข่อเบะแต่กินปุ้นปุ้นเออบดอมานำบเบอย้อนย่อ่ะนะตู้ก็ไปว่าเม่ตู้อืไปพุสามเลยเฮ็นได้ไปยังใจยางไปนี่อไปสมัครนเนาะผมกิยิบนิบอยู่อืมไปไดจะมุ่งอีะ ตอนตอนไปพอดีฝนตกเลยไปไปหดไปหดฝนตกคนหลายอยู่ปะลายมาโฮมบีน่าหายเด็ดนะโอ้โหทางนอ้อยเลยสบายดีเป็นอยังน้อยุึงน้ำเออโดยเด็ดพี่น้องเลยหัวมองได้แน่นี่หัวบนเอานางเงินแบบหัวแบบนี่บ่อ มันมาทางไหนผลนะน้องรอผลมาทางไหนผลมาจะทางุดทางทางบนบ่ลมกับลมดีพไ่เล่นเนาะโหมาพี่ไปเล่นเนาะมันหัวอะไรบ่เขาเก่งเลยเนาะเออเนาะมันอีไเนาะมันมันอย่างนี้อืนในถูกแล้วก็มันย่านนั่น ยานมันมันเกยมันสั่นได้ตัมันก็เลยมันกเลยบปกอนนี้ม่ได้ก็ดไขตามเราเส้นเมนแมนท้องฝนแห้งๆครับผมใครเตะมันต่ำเนาะทำมาสูงนี่โอ้ยอันตรายลมพัด่ได้ทนเงินบินย่านบ่อเจ้ากันย่านแล้วน้อยกัย่านนึงงบนทางเน้นม่ค่อเน้เนอน ไม่ได้โถบปะมาหนิตั้งสิพ่อทุกะเออแบบอยงหามาเชได้นะเนาะพอดีแล้วหามปพ่นมาเลยปลูกเครื่องเนี่ยแหละปลูกเครื่อนหล้วก็หามมาเลยมันมาปิวดอกอขนม่แหละเอเออยืนหนีเล่นยืนสองเล่เออมรพักั็เล่นตัก่นบ่ไปเล่นได้เป็นไครเป็นวัดเดอนนเออยื้ยยเลยนะโดย เดี่ยวเรได้ตู้นี่เนาะเกิดตู้อาบน้ำไเกิดตู้อาบน้ำนเนกราออตีงไว้มันหัวจริงหัวเนาะมอน็มนี่พมองยี่จ้กินกอันนี้บอลว้อัน้สวยทห้บวหลงบอกไม่กกมลนเนาะบริโตบอกป้าอะไรชื่อไปข้างนี้ยิงนี่ จลงอันนี้นี่มเอร์คลั่งขยนมันต้อยู่ได้ฝนมันห่อนนี่เอาในี่เดยายเนะนอนเติบโตจะลยนอกมันเรือที่มเรือกลมาจพ่นเลยมัวยใครไปพกไหนเนาะยงหลอดซิมแบบนี้มีมั้ยขอเรีย้ยินดีกินเจ้าวาเนี่ยฮะระเทศเเามนบอกขอเรยยินวบาอันนั้นวะ เราเลยวบ่ไ้ซื้องหอเจเทเนาะเทคือซื้อเลยบ่ปูปลาตัวในเสาน่อกัเท่ซื้อจะซื้อคนซื้อเท่สินเท่เนาะอุ้ยปวดปูปลาเสานี่บ่ก็ขึ้นเงือนนั่นนั่นเออเออน้องปูปลาก็ไปเมื่อเช้านี้เม์แล้วก็ไปบ่อืออบ่อันนี้เห็นไปไม่บุญมากไปเรืองออเปินมาหาพี่พี่รอะเ็นบุญบ่ แล้วมาหาได้ยังบ่มาหนิบ่เอ่อคนหลายเลยเนาะมีลำพงยังบ่ล่ะมายังเป็นอะไรตู้ไปงานบ่หรอเปิดบ่เอ่อกัเดี๋ยวพากับพ่อนลำพงเกี่ยวกันผมเอนดิ เยังคเัาเพื่อนกินแรกหรือก้าม้าว่ะล่ะโดยคือมอนโคลานกับน้องหลอดมอสโคลานมอสจำเลยบอกเออเอาอ้าวเดียวถือมอนจำไปซอยเพื่อนเว็นบ่กถือห้ชื่อนี้เห็นอยู่น่องสมบูร์กับนงหลอดน่องยางขังขวิดเยอะแมนเห็นในช่องไหมวะในช่องซาบุนนั่นแหละแม่มีน้องหลอดน้องสมบูร์น้องปูปลา ยางโยเซนอองูมันาเอืมรื่อกันอยู่บ่ล่ะสองคนรูบ่เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาหากันไปเนาะอืมโดยนน้ำะติมาชันน้ำน้แบบอ่าคนทุกคนคยอกันโดยเนาะแล้วก็พวกอันโยลักซิปมันก็มาเจอกันอีกเออเฮงมวนครับเหมือนที่มวนครับโดยไปหาหนอไหมโดย นะขนมเคงนี่แหละเอาเอาไปนั่นเด้อเอาไปอุ่นก่อนเด้อมันจะต้องเป็นยังล่ะมันแห้มขึ้นหมดเลยว่าในไดหักบวมไปจับบวมบอมันต้องอ่อนกว่านี้ถ้าต้องหนึ่งตัวเอาไปหนึ่งไม่เห็นมันเคงซื้อมาแต่เศร้าผลดีเลยตลาดนะไม่ได้เปิดได้ครับปิดแล้วมีแต่ขายพัก นอนอเคือให้เปิดเยอปิดเแต่ัเป็นลครพักแมนไปเบิ้งยูบผ่านเอีกยนนะคนหลายช่ีเขาพอนี่เชอยอ่ะทอันะไม่สะอาดไทยกันอย่างมาลิ่นน้ำแล้วบาบไหนเนาะมีเอฟซีมาหยิบบอะมาอนิบ่มีเอ่อถ้าต้องสะาดตลอดพี่น้อยปัดแล้วก็จูดเผาแบบนี้หัวหัวืั ต้นไม้อยู่ใกล้พี่น้อยออนนี้นี่แหละต้นไม้ก็เอย่างฮักฝนแล้เนาะมันลมเนาะ่หัวเด้อ้ากัเปีกก <c oughs> ยกไปเออเปียกบลาก่ะเ <c oughs> ข,ละขา,าล่าให้น้อยของเจ้าแล้วปะตูบแล้วเนาะอนตอนี้มันมาลินอยู่อาเลแล้วเฮือนมืกันเนาะเกิดอะก็ขึ้นแล้วพี่น้อยับ <c oughs> <c oughs> อ๋อทาได้น yeah, ่ที่แล้วน่ะทีแล้วยังจะปลูกกระเบื้องอืมหน่อยกีพี่น้องเมืองนองหนาดชิ้าที่อินตุอัน้เป็นเกียงไรสิมานี่หหาสิมาป้าใหญ่ด้ทนทานเลยนะพี่น้องเนาะเออเพิ่นเพิ่อันว่าไว้ไหนจคกต้นนะเพิ่นอันนี้ป้าสิบหกเดี๋ยวมาสิบก่อน เอกบ่ได้เอา15บ่ได no ้เพิ่นสั่งว <ten> ่าใเ16ซ้ํากับเพื่อนอันอันนี้ด้เนาะเพื่อนอันน้องปูปาเนาะ16ต้นพี่น้องอือถือว่าใหญ่ๆฐานเลยเสาเจ้ากเอาส่งโมเดิร์นบ่เจ้ากเอาเอาส่งโมเดิร์นแจงามหมู่บ้านจัดสต้องโมเดิร์นพี่น้องจงามเนาะได้แต่เพิ่นให้เนาะตู้เนาะ ัวเองบ่มีปัญญาแม่นเฮาแบบเฮาบ่สามารถแบบกําหนดได้ว่าอย่างนั้นแบบนี้เนาะเพิ่นเฮ็ดให้ได้เฮาก็เอาแม่นๆด้วสานีก็ดีใจแล้วพี่น้อยเห็นกํลังเห็นเสาก็ยังภูมิใจเลยนะเนาะเอ้าเห็นบอกมายงเป็นเนาะเ็นเนาะเออสิได้เฮือนใหม่เด้พี่น้อยเนาะโดย

เออบุุกทีกินยี่บ้าตังหงกินกะตังกระปุ่นนะนะกินข้างๆกินแล้วชาให้ข้างมากินแล้วบ่อให้กินอร่อยเริืมทำแกมุ่งมามื่อนั้นนะดินน้ำนะคำบ่สำนีแหละบ่เออโตบ่เมื่อนั้นนะโตน้อยน้อยดินจนเมื่อยจนพี่แยพอะไรที่เพิ่มมาละกัเพิ่มมามาบ่ Premises, พลายมาบอกหรือว่าจะมาอีกเมื่อยแลวก็มาเนาะกรมาก็วเมื <k <k ่อนาบอกพอาพลิต้ำาบไนะอุเออไมออืเลยเมื่อไหนจะผลิตไม่อีกอ๋อมือหน่อนก่อนมันนี่คือที่ซุ่มเย็นแล้วฝนตกเลยป้าปลวอันนั่นปะอันตำหงนก็ตาลด กอยงมาชมเจ้าบกินก็ได้ไม่ได้หาเดียมันฮะมันวกินเลยแซ่ได้ต่มาหุงห่านนี่นะตะขุนเนาะมันต่มาหุงรถพ่นคายรถพันค่าจ้าไเต็มตะขุ้ไไปซื้อมันมาหุงบัดขุมา่อเพื่อนน้มากินตะขุะ mặc à. à, à, <laughs> kín bắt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  được bắt kín bắt à bắt kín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 แม่บุญไม่บุญบ้นหน้าเราแบบมหายไปเลยไปเลยาเมื่อพุนบ่หรือว่าไปครับพุนเราเ้ยอย่างบๆเ้าเชื่อชื่อมหาหาไปเลยแล้วเราท่านจะข่าวมาแล้วตอนคำนี้เราเข่าแม่ไปนเราพูดเราบ้านละเดี๋ยวเด๋ยเราก็ออกมาเราเมื่อะไรเมื่อไรออกเมื่อไรทอนเลยคนบอกไปลงคิดไปจ้นี่เ็นยังจะข่ามาอยู่พอ ข่อยอันสิมาพูดของข่ายไป,ปเจอข่าวพูดอีกไปเจอน้องเมย์อีกเด้ข่อยอันสิมาโอเคใหมเพิ่นข่อยปาลมหลังมูมงนี่โต้ยินตาหงูตามพูดน,นะนะยิน, <laughs> นตาหงเนาะ <laughs> อันเดอร์น,นะไหมอ,อันอ่อนหน่อยนะนยนยกินนี่เดอ้อสิเด็กกินส้มตามภูบละ่าต <laughs> ะเกียบบ่ จักบอตะเกียบไม่ทูไม่ทูอจอเพชรไปจ้ะเก่งขึนได้มากินเพชรอยู่บ่เขาเริ่มบริังเพชรธรรมดาธรรมดานะฮะกินหรอกะเอานี้กินกินฮะกินกินเจ้ากินเลยกินน้ำปลาเสก่าเอินอยหน่อยไเส้นลาเอิลลงะ ป้าก้อนน้ำน่ะว่สิก้อนโมีชานกีต้ตามหงงนยวะตามหงงเลยตามกระปุ้นตามขนมจีนนาะยับยับอีกน้องรอยับออกไปเอ้ยับทางกระนับนยับอีกยับะตูกับมันกินสิบงเจ้ากินกินแล้วกิน นอ้กินกินกินปูนกัได้ตู้เด้อเด้อขนมหนึ่งเอาหนึ่งคาสุญยางอะไรซีมุนดูแสบอยอู่อ้บบอกเอาไอ้ตู้นี่ไม่ตูนี่เลาขี้เป็นบอกไม่ยาว้อซีมลไรบ่เออซีมบ่เอา เซบอ่ะนัวเนาะฮันนี่นัวมีรองเท้าเซบได้อยู่ในรถทางไอ้ตู่ครับเขาจะเลนคลายนะอยู่ทางมันธาตุผมซื้อประจำแล้วนะเพื่อนแซ่บบอน้อยยังไม่ได้ไปกิน พากังยินข้าวแล้วบ่มาเห็นนะกิงกินข้าวกับยังปิ้งเงินจามเอ็นเงินเบอร์จืออ๋อเอาของแต่มาว่าไหมพ่อมีตรงไหนบอกนี่หนักพายจมาเลยพอเนียเราเคยเข้ามาหาอยู่บ่าพอเศษเคยบอกเคยนะยินแต่บอกเคยเข้ามาดิอืจะมาเปินเข้ามาหาเลยหนักเปินมาหาหนองปูปลาเฉยเสียบองรถ แซบปะตอบไม่ได้เก่งคนไป่น้อยเนาะนี่กินสบูรดิอร่อยออยเอาไปเลยเอาไ้เลยอ่าเอาไปเออมาหัวนอืนวันรังจีอย่างนี้พี่น้อยเนาะนี่แหละปกติอย่กินท่กั้าว่าเาอยอะไม่ใ้ยอะกินเจ้าจินกันนั่นแล้ อิ่มแล้วโอ้โหบหน้าครบตากันเป็นไรอยู่กันสี่คนในตู้นายุจากปเลย <63. S 1> เขาเคยถามเจ้าละบ้านเนาะลืมเลย <63. S 1> เคยละบ้าน,นเจ้นละบ้านยังเงบ้างยังเพนเคยถามเต่ละน่อย เออหกสิี่เกียวว่าหกสิบาเบิ้งันเป็นเหตุใบนั่นออะไรในสมนวนรัว่าหกสิบสีอืมอันบัดผัวเจ้าน่ะเสียบ่โดยอืมจะปีแล้วเสีย1ิกว่าปีเลยว่ี่ปีดิโดยอืมโดยถ้อยู่น้ำดมลานป้ะในเนาะเป็นหม่นพมใส่ลูมหลักจะจะเสียเงาเนาะพ่นกันเนาะ มันไหนจะช่างขาตัดไหนเถอะเรียมสีดีขาตากัน <laughs> มันยาวเดี๋ยมากินพักเนาะ <laughs> มันนี้<ด>ยังม,มันนี้ไครกลมาดิพอ,พอเอิมลงมาแล้วบอเตนงงเนง,เงเนไปบ้านเนียวะ ดงบันอ่อขนทางนี้ก็คุม้อโันดยถ้าพูนใคเชือนบะโนของเจ้าอีกบ่นดองเจ้ากโดยบอกก็ได้เลยอันนี้ก็ได้เลยมีแจนรอเสารอปูนมาก มนบุญ uhm ้ออืมนบุญมันนาบอใบุนมาบุญมาบนเทาเออโดยไปตั้งเสาตั้งยังไ้กัยังเนาะโดยลกัเขาบุญยังบุญอะ่าแบบนีว่วนนี้เก็เป็นัยังยันตเล็กเป็นยังไปต้คนล้นี่น่อยเนาะคืซอยกันเท่ยา โดยพี่น้อยเนาะเอา้าบาทีกับจบคลิปก่อนพี่น้อยกะเวะเขามาหาน,านห้องๆนะพอดีอะไรคิดห่อน้องๆคนเนาะพอดีบาทีสิเข้าไปหันทางบ้านน้องนี้องไม้เพิ่นมารอบคำพี่น้อยมาปลูกเเคทก็อะไรเนาะบอกหัวเพิ่นชิยูเพื่อนหรือบอกพี่น้อยสิเข้าไปพุนพกก่นแหละ่นก็ต้องได้นอนนั่นประตูเนาะขึ้นเลยเนาะสามมือเป็นบอกสามมือเลยเนาะผมนอนเนาะสามมือต้องได้นอนแบบนั้นนะ่ะพี่น้องเพื่อนใหม่นั้นัเลยเอาเมื่อปลาได้ไหมเด้อเลยสบายดี おい。<music>